สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งวันนี้ครับแน่นอนผมมีฟุตบอลห้าคู่มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับทั้งห้าคู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามคู่นะครับซึ่งจะเป็นในรอบคัดเลือกนะส่วนอีกสองคู่ก็จะเป็นศึกเจลีกที่ผมคัดมาก็จะเป็นคาชิม่าแอนท์เลอร์วันนี้จะเจอกับสากัน โตสูแล้วก็คาวาซากิ ฟรอนตาเล่จะเจอกับวิสเซล โกเบนะครับ ทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็จะพาเพื่อนไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานครับก็เรียกได้ว่าแต่ละคู่แต่ละเกมเนี่ยฮะมีบางเกมบางคู่นะฮะก็โดนช่วงท้ายเกมนะครับห้าคู่เมื่อวานครับคู่แรกก็เป็นมิดแลนด์เอาชนะเฟเรวอลซี่ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกรองเฟเรวอลซี่คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่ที่สองสปาร์ตาปาร์คกับสเตอัวบุคาเรสต์คู่นี้เป็นสปาร์ตาปาร์คเปิดบ้านเสมอกับสเตอัวบุคาเรสต์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อสปาร์ตาปาร์คคู่นี้ก็วิเคราะห์พลาดไปนะครับคู่ที่สามครับดินาโมเคียฟกับกลาสโกเรนเจอร์คู่นี้นะครับผลสกอร์จบด้วยกลาสโกเรนเจอร์ไล่ตีเสมอดินาโมเคียฟไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งก็เป็นดินาโมเคียฟนะฮะโดนนาทีบาปสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ผมเน้นด้วยนะแล้วก็คู่นี้เนี่ยก็วิเคราะห์พลาดไปนะครับเสียดายนะฮะจะได้กินอยู่แล้วเชียวนะนะครับเป็นเรนเจอร์นะครับมายิงนาทีบาปจริงๆคู่ที่สี่ฮะริวเอาชนะเฟเนบาเช่ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งคู่นี้ก็นาทีบาปเหมือนกันตามที่วิเคราะห์เนี่ยผมเลือกลองเฟเนบาเช่นะคู่นี้เป็นริวชนะก็วิเคราะห์พลาดไปนะครับและคู่ที่ห้าเรดบูลซาบวกกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ คู่นี้ครับผมเลือกต่อเรดบูลซาบวกก็กินมาครึ่งหนึ่งคู่นี้ก็เกือบได้กินเต็มนะก็เป็นซาบวกนะฮะโดนทเวนเต้ในช่วงนาทีบาปอีกหนึ่งคู่นะครับทำให้กินได้ครึ่งหนึ่งสำหรับคู่นี้นะภาพรวมเมื่อวานก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้เราไปลุยกันต่อนะครับมาดูว่าห้าคู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนและเพื่อนๆเนี่ยจะกดตามหรือกดสวนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างคาชิม่าแอนท์เลอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซางันโตสุคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาห้าโมงเย็นนะครับเรามาดูราคาคู่นี้กันก่อนเลยซึ่งเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านคาชิมะต่อที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งในราคาคู่นี้ก็ยังอยู่ที่คาชิมะต่อที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งคาชิมะราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าเราไปลองฝั่งซากันโตสุเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านต่อถึงหนึ่งลูกนะครับซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานบนตารางคะแนนก็ชัดเจนนะฮะคาชิมะเนี่ยผลงานดูดีกว่าเยอะคาชิมะอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนส่วนฝั่งซากันโตสุฮะอยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนนะครับก็เป็นคาชิมะมีคะแนนมากกว่าซากันโตสุอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับส่วนผลงาน Head to Head ห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกัน Head to Head ก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับเป็นคาชิมะชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปสามครั้งแล้วก็เป็นฝั่งซากันโตสุเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่ซากันโตสุเปิดบ้านเอาชนะคาชิมะไปด้วยสกอร์สี่ต่อสองส่วนฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการคาชิมะเก็บชัยชนะมาได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาชิมะนะฮะแพ้ยับให้กับไบรตันไปด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ โดยที่ฝั่งทีมเยือนครับสากัน โทสุเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดสากัน โทสุก็ชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สากัน โทสุเปิดบ้านแพ้กับฮิโรชิมาซานเฟเซ่ไปด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งฉะนั้นเนี่ยด้วยผลงานของทั้งสองทีมนะเป็นคาชิมะนะผลงานค่อนข้างจะดูดีกว่าถึงแม้ว่าคาชิมะในเกมจะแพ้มาแต่ว่าเป็นเกมกระชับมิตรเพียงเท่านั้นเองนะครับเทียบกับฝั่งสากัน โทสุทีมเยือนเนี่ยแพ้มาสองเกมติดต่อกันนะครับด้วยทั้งสองทีมนะมาตรฐานและก็ฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากคาชิมะนะครับในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจากสิบสองเกมในบ้านในลีกนะฮะชนะได้ถึงแปดเกมแล้วก็มีเสมอไปสี่เกมนะยิงได้ยี่สิบแล้วก็เสียไปเพียงแค่สิบประตูเทียบกับฝั่งสากัน โทสุที่เกมเยือนฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่จากสิบเอ็ดเกมเยือนนะฮะชนะได้สามเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงเจ็ดเกมยิงได้เพียงแค่สิบสองเสียก็ยี่สิบเอ็ดประตูเดียวเทียบกันนะฮะทั้งสองทีมผลงานเกมเย่าเกมเยือนก็แตกต่างกันอย่างลิบลับเปรตเปิดมาเป็นเจ้าบ้านคาชิมะต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมมองว่ายังไงซะสามแต้มจะอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาชิมะแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างคาชิม่า แอนท์เลอร์ถ้าเราเลือกเชียร์คาชิมะในวันนี้ผมมองว่าเราจะมีลุ้นสองอย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกเจลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างคาวาซากิ ฟรอนตาเล่จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอูเวนเซ่โทโรรุกิสเตเดียม by ฟูจิชิจะเตะกันในเวลา ห้าโมงเย็นนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เนี่ยก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างวิสเซลโกเบเป็นฝ่ายต่อนะต่อที่ราคาปอๆนะครับราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วิสเซลโกเบเป็นฝ่ายต่อถ้าเราไปลองฝั่งฟอนตาเล่ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งโกเบนะฮะราคาน้ำเจออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ชัดเจนนะฮะเจ้าบ้านคาวาซากิเนี่ยผลงานเป็นรองวิสเซลโกเบค่อนข้างจะเยอะคาวาซากิฟรอนตาเล่ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับณตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีเพียงแค่ยี่สิบแปดคะแนนเทียบกับฝั่งวิสเซลโกเบที่ฤดูกาลนี้ผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมโกเบอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สี่สิบสองคะแนนนะครับส่วนสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟรอนตาเล่เนี่ยชนะได้สองครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฝั่งวิสเซลโกเบเอาชนะไปได้สองครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นเกมที่วิสเซลโกเบเปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์และถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟรอนตาเล่บุกเอาชนะคาชิวะเรโซมาด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนฝั่งทีมเยือนครับวิสเซลโกเบฟอร์มห้านัดหลังสุดโกเบชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิสเซลโกเบนะฮะเปิดบ้านเอาชนะแรงไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรนะฮะแล้วก็ภาพรวมของทั้งสองทีมผมมองว่าทั้งสองทีมนะฮะณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผลงานในลีกแตกต่างกันอย่างลิบลับไปนะโกเบฤดูกาลนี้ถือว่ามาค่อนข้างจะดีแล้วก็ยังคงเป็นทีมที่มีมาตรฐานค่อนข้างจะสูง ต่างจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ที่ฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะหลุดฟอร์มไปไกลเลยนะครับ ฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อด้วยมาตรฐานชื่อชั้นของทั้งสองทีมที่ไม่ต่างกันมากเรทจึงเปิดมาเป็นโกเบต่อที่ราคาปอแต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยฟรอนตาเล่ครับยังคงเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เรียกได้ว่ายังคงไว้ใจไม่ได้ถ้าจะมองหาทีเด็ดตัวทำเงินในคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างวิสเซลโกเบซึ่งผมมองว่าทีมเยือนอย่างโกเบเนี่ยคงเส้นคงวากว่าแล้วก็มีตัวทีเด็ดเกมรุกที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่วิสเซลโกเบจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเราข้ามไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกในเลกแรกในคู่นี้ครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสลาเวีย ปรากจากเช็กนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูนิซงแซงกิลุสจากเบลเยียมคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามฟอร์ตูน่าอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยครับเรทราคาเปิดมาเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างสลาเวีย ปรากต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สลาเวีย ปรากต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งสลาเวีย ปรากราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งยูนิซงแซงกิลุสเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะฮะแต่ถ้ามามองถึงผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับฝั่งสลาเวีย ปรากเนี่ยอยู่อันดับที่สองของลีกเช็กแข่งไปแล้วสามนัดมีอยู่เจ็ดคะแนนนะส่วนฝั่งแซงกิลุสอยู่อันดับที่สามของลีกเบลเยียมแข่งไปแล้วสองนัดมีอยู่สี่คะแนนส่วนสถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันแปด นะเป็นเกมที่สลาเวีย ปรากเอาชนะแซงกิลุสไปถึงเจ็ดประตูศูนย์นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะเจ้าบ้านอย่างสลาเวีย ปรากก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะจากห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สลาเวีย ปรากบุกไปเอาชนะโซโลวันลิเบเรสไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนทีมเยือนครับแซงกิลุสนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดแซงกิลุสชนะมาสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แซงกิลุสนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเบียร์ช็อตไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งซึ่งถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานของทั้งสองทีมถือว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองทีมในรอบห้าเกมนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสลาเวีย ปรากเนี่ยนับสามเกมหลังสุดก็มีเสมอไปหนึ่งแล้วก็ชนะมาสองเกมติดต่อกันถือว่าผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแซงกิลุสก็ถือว่าผลงานดูดีไม่แพ้กันนะฮะลีกเบลเยียมเปิดมาสองเกมเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะมีเสมอไปหนึ่งแล้วก็ชนะไปหนึ่งเกมเทียบกันแล้วเนี่ยมาตรฐานของทั้งสองทีมผมมองว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเกมนี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อซึ่งการมาเยือนของแซงกิลุสผมมองว่าก็ไม่ใช่งานยากแต่ว่าก็ไม่ใช่งานง่ายด้วยความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้เจ้าบ้านอย่างเซริปักจะขาดศูนย์หน้าตัวเก่งที่เกมเนี้ยจะไม่มีชื่อนะครับผมมองว่าทีมเยือนอย่างยูนิซงแซงกิลุสวันนี้น่าสนใจจากราคาครึ่งลูกนี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างยูนิซงแซงกิลุสจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบสามในเลกแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างสโลวานบาติสลาวาจากสโลวาเกียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาโปเอลนิโคเซียจากไซปรัสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามซาดิโอนเดเรเนโปเรจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งเรามาดูในราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสโลวานนะฮะต่อที่ราคาปปนะครับราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สโลวานต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งสโลวานบาติสลาวาราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ถ้าเราไปลองฝั่งนิโคเซียนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะฮะก็มาดูผลงานในลีกกันหน่อยฝั่งสโลวานบาติสลาวานะฮะลีกสโลวาเกียเพิ่งเปิดมาสองนัดนะฮะสโลวานก็ชนะมาสองเกมรวดมีอยู่หกแต้มส่วนฝั่งอานิโคเซียเนี่ยก็อยู่อันดับที่หนึ่งของลีกไซปรัสนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับส่วน Head to Head คู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็เป็นฝั่งนิโคเซียชนะไปได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกมที่สโลวานบาติสลาวาเปิดบ้านแพ้กับอาอาเอลนิโคเซียไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านนะสโลวานบาติสลาวาฟอร์มห้านัดหลังสุดสโลวานชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สโลวานนะฮะเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ตปอร์ตเบโซวาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอาโปเอลนิโคเซียนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนิโคเซียชนะมาหนึ่งแล้วก็เสมอไปที่สี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิโคเซียเสมอกับเปโตรคับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็ดูกันจะชัดนะเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นนะฮะฝั่งเจ้าบ้านอย่างสโลวานเนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ชนะได้ถึงสี่เกมแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่สโลวานบาติสลาวาชนะมาสามเกมรวดเทียบกับฝั่งทีมอย่างอาร์ พี เอลนิโคเซียที่ผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยมีชนะเพียงแค่เกมเดียวนะนอกนั้นก็หลุดเสมอไปถึงสี่เกมยิ่งถ้าเรามาดูมาตรฐานของทั้งสองทีมก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างสโลวานนะดูดีกว่าชัดเจนนะครับซึ่งคู่นี้เมื่อเทียบจากทุกๆอย่างทุกๆสถิตินะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นมาตรฐานทีมหรือแม้กระทั่งเกมรุกของทั้งสองทีมก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างลิบลับฉะนั้นเรทเปิดมานะฮะเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างสโลวานบาติสลาวาคาดว่าวันนี้ครับสโลวานบาติสลาวาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบที่สามเลกแรกก็จะเป็นคู่ระหว่างจาเกโลเนียจากโปแลนด์นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโดกิมจากนอร์เวย์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนเมสกี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างโบโดกิมต่อที่ราคาปปนะฮะราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โบโดกิมต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งจาเกโลเนียเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ถ้าเราไปต่อฝั่งโบโดกิมราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อนะฮะถ้าเทียบกันในของชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนครับฝั่งโบโดกิมดูดีกว่าเล็กน้อยถ้ามามองถึงผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมฝั่งจากเกโรเนียนะฮะอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกโปแลนด์ซึ่งลีกโปแลนด์เนี่ยเพิ่งแข่งได้สามนัดก็เป็นฝั่งจากเกโรเนียชนะได้สามเกมรวดมีอยู่เก้าคะแนนเต็มนะครับส่วนฝั่งโบโดกิมก็รั้งอันดับที่หนึ่งของลีกเบลเยียมแข่งไปแล้วสิบแปดนัดมีอยู่สี่สิบคะแนนส่วน Head to Head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะฮะแล้วก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านอย่างจากเกโรเนียฟอร์มห้านัดหลังสุดจากเกโรเนียชนะมาห้าเกมรวดเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่จากเกโรเนียนะเอาชนะสตอร์มมิเลตไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับโบโดกิมนะฟอร์มห้านัดหลังสุดโบโดกิมก็ชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบโดกิมเปิดบ้านเอาชนะเฮาเกซุนไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับคู่นี้ครับเทียบกันในแง่ของผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะก็จากเกโรเนียชนะมาห้าเกมรวดส่วนฝั่งโบโดกิมก็ชนะมาสี่เกมมีเสมอไปหนึ่งเกมนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ถือว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วง top form ด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้ามามองถึงมาตรฐานของทั้งสองทีมก็จะเป็นทีมเยือนอย่างโบโดกิมเนี่ยดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างจากเกโรเนียเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกครับณชั่วโมงนี้จากเกโรเนียเป็นทีมที่แพ้ยากจริงด้วยที่เด็ดที่ขาดของทั้งสองทีมผมมองว่าทั้งสองทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเจ้าบ้านนะเกมรุกค่อนข้างจะดุดันนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ถือว่ายังคงไว้ใจได้ด้วยเกรดของทั้งสองทีมที่ไม่ต่างกันมากถึงแม้ว่าโบโดกิมจะดูเหลื่อมๆอยู่นิดแต่คู่เนี้ยผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างจากเกโรเนียนะเรทเปิดมาเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างโบโดกิมต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมมองว่าจากเกโรเนียจะเอาอยู่ฉะนั้นจากเรทราคานี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างจากเกโรเนียคาดว่าวันนี้จากเกโรเนียนะฮะจะเปิดบ้านยันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับส่วนทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับคาชิม่า แอนท์เลอร์กับสากัน โตสูคู่นี้เรทเปิดมาเป็นคาชิมะต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่คาชิมะคู่ที่สองคาวาซากิ ฟรอนตาเล่กับวิสเซลโกเบคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างโกเบต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โกเบคู่ที่สามสลาเวีย ปรากกับแซงกิลุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างสลาเวีย ปรากต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างแซงกิลุสคู่ที่สี่สลวานบาติสลาวากับอาโปเอลนิโคเซียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสลวานบาติสลาวาต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สลวานคู่ที่ห้าจากเกโรเนียกับโบโดกิมนะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมอย่างโบโดกิมต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างจากเกโรเนีย กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสุดกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ